แล้วในด้านการที่เอาเอาทหารของตัวเองเนี่ยมายึดอำนาจในประเทศในบ้านในเมืองตัวเอง แล้วตัวเองก็ไปลอยหน้าเป็นเจ้าชายผู้ผู้ผู้ happy เป็น king ผู้ผู้ผู้มีความสุขเป็น king ที่แบบกูกูเอาอะไรก็ได้กูมีเงินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนเยอรมันเนี่ยเขาชูนิ้วกลางใส่นะไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ชื่นชมนะ ทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับราชวงศ์ของของของกษัตริย์ไทยน่ะโดยเฉพาะราชวงศ์ของไอ้วชิราลงกรณ์เนี่ยมีแต่ด้านลบทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะว่าทั้งลิดรอนสิทธิมนุษยชนเขาก็รู้มา ถามว่าเขารู้มาจากไหนการลิดรอนสิทธิมนุษยชนก็เขาดูแบบอย่างจากศรีรัตน์ เขาดูตัวอย่างมาจากศรีรัตน์ เขารู้มาเขาเห็นมาศรีรัตน์เนี่ยนักข่าวหนังสือพิมพ์เยอรมันเนี่ยเป็นคนเอาเรื่องราวศรีรัตน์ที่โกนหัวผมโกนหัวเนี่ยต้นไม้ต้นไม้ล้มระเนระนาดในบ้านในในบ้านตัวเองที่ถูกกักบริเวณที่ราชบุรีอะนะคะแล้วมันมีการแชร์ภาพเรื่องราวของศรีรัตน์เนี่ยแล้วนักข่าวนะเขารู้ดีว่าเนี่ยคือกระทำกับอดีตเมียตัวเองที่เป็นแม่ของทีปังกรนะคะ แล้วทีปังกรเองเนี่ยก็ไปซุกหัวอยู่ในประเทศเยอรมันเป็นประหนึ่งว่าเป็นประชากรของคนเยอรมันไปเป็นนักเรียนที่เรียนภาษาเยอรมันใช้ชีวิตเหมือนเด็กเยอรมันทั่วไปแต่ใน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 อีกด้านหนึ่งเนี่ยแม่นะคนที่เป็นแม่ของทีปังกรแท้ๆเนี่ยถูกเอาไปกักบริเวณถูกจับโกนหัว ถูกบังคับให้อยู่มันอยู่ในคุกนั่นแหละคือคือศรีรัตน์เนี่ยมีชะตากรรมไม่ต่างจากองซานซูจีนะองซานซูจีตอนนี้ก็โดนกักบริเวณนะแล้วก่อนหน้านั้นตั้งเป็นสามสิบปีเนี่ยสิบสามสิบปีมาเนี่ยองซานนี่ก็ถูกกักบริเวณอยู่ในในในความดูแลของทหารมาตลอดชีวิตเหมือนกัน แล้วพอหลุดออกมาพอได้รับการเขาเรียกว่าเอ่อได้ปล่อยออกมาให้มีการเลือกตั้งให้องซานกลับมามีเสรีภาพมีอิสรภาพตอนนี้องซานซูจีก็กลับไปอยู่ในสภาพเดิมก็เหมือนศรีรัตน์ก็คือไม่ไม่ได้ไปอยู่ในคุกก็เหมือนอยู่ในคุกเพราะว่ามันจะมีกักบริเวณและจะมีเฝ้าตลอดแล้วเรื่องนี้หนังสือพิมพ์เยอรมันเขาก็ขุดคุยไม่หยุดในพฤติกรรมชั่วของวชิราลงกรณ์ แล้วอะไรก็ไม่อะไรหรอกในในสายตาของชาวเยอรมันเนี่ยนะป้าจะบอกให้เลยในสายตาของชาวเยอรมันเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่รอความช่วยเหลือจากทั่วโลกเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาเด็กเล็กเด็กแดงยากจนเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะได้รับการศึกษาที่ดีที่เพียงพอประชาชนคนเฒ่าคนแก่เนี่ยไม่ได้มีเอ่อไม่ได้มีรัฐดูแลเอาใจใส่ที่เพียงพอคือไม่มีรัฐสวัสดิการคือไม่มีเงินมีทองหนุนหรือว่าพัฒนาบ้านเมืองตัวเองหรือว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนคนในประเทศแต่ไอ้กษัตริย์คนนี้เสือกมีเงินที่เอาไปหว่านใช้ในประเทศเยอรมันคนเยอรมันนะเขาไม่ได้รู้สึก happy กับเรื่องนี้เขารู้สึกว่านี่คือการเอาเปรียบ เอาเปรียบคือเหมือนไปปล้นไปปล้นประเทศตัวเองมา เหมือนไปเหยียบหัวคนในในประเทศตัวเองมาแล้วก็มาเสวยสุขอยู่ในประเทศกูแต่กูคือเผอิญคือเยอรมันมันมีความเป็นประเทศประชาธิปไตยประเทศที่เป็นประชาธิปไตยน่ะเขายอมรับกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะเขามองว่าเขามองว่านี่คือการคือการคือการเอาเปรียบคือการทำทำทำร้ายเอ่อทำทำลายความเจริญในประเทศตัวเอง เออเพราะว่าอย่างรัฐบาลเยอรมนีไม่ต้องไม่ต้องไปดูอะไรไกลนะคนที่ที่มีอำนาจในประเทศเยอรมนีอ่ะ เอ่อนายกรัฐมนตรีหญิงเนี่ยอย่างอังเจลากาเมเกิลเนี่ยที่วันก่อนป้าเอาเกร็ดชีวิตเขามาพูดเนี่ยนะ ไม่มีแม้แต่แม้แต่คนใช้หรือคนขับรถให้นะไม่ได้มีบริการพิเศษเอ่อของของของที่จะต้องมาสิ้นเปลืองเงินภาษีประชาชนนะ ไม่ได้มีค่าค่านั่นค่านี่พิเศษอะไรนะฮะวันหยุดเนี่ยอังเจลากาเมเกิลก็ต้องซักซักซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านเองนะฮะก็ต้องก็ต้องดูแลตัวเองเออไปซื้อกับข้าวจ่ายตลาดนะฮะนายกรัฐมนตรีเอ่อของเยอรมันก็ต้องไปไปทำเองแต่ไม่ได้ไม่ได้ว่ามีอภิสิทธิ์พิเศษที่ว่าโอ้โหเป็นเหมือนเทวดาโปรยเงินได้เลยจ้ามีอำนาจซึ่งอีกษัตริย์ไทยมันมาทำตัวอย่างนี้ในดินแดนแห่งนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนตัวตลกเหมือนสัตว์ประหลาดและเป็นที่น่ารังเกียจ คือเขารังเกียจเขารังเกียจพฤติกรรมแบบนี้มันคือการเอาเปรียบ พฤติกรรมอย่างเงี้ยคือพฤติกรรมแบบเขาเรียกว่าคอร์รัปชันแดกกินเงินภาษีประชาชนและเอาเปรียบประชาชนเข้าใจไหมนี่คือมุมมองของฝรั่งนี่คือมุมมองของต่างประเทศนี่คือมุมมองที่ประเทศเยอรมันเขามองกษัตริย์ไทยเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกเวลาที่มันมีสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ย เออสิ่งแรกที่เขาจะถามถามคนไทยกลับมาก็คือยูทนได้ยังไง คนไทยเขาทนได้ยังไงคนไทยเขายอมได้ยังไง ประเทศประเทศฉันเนี่ยนะนายกรัฐมนตรีไม่มีอภิสิทธิ์อะไรทั้งนั้นอ่ะเออจะมาเบิกงบเนี่ยไปเป็นจ่ายคนแม่บ้านให้ตัวเองหรือว่าจะไปมีรถเอ่อพิเศษของตัวเองหรือว่าจะไปมีบ้านหรูๆสำหรับตำแหน่งนายกของตัวเองอยู่เนี่ยอันนี้คือเขาเขาก็ไม่ยอมนะคน คนที่เยอรมันเนี่ยแต่ประเทศไทยดูดูหันตัดภาพไปที่ประเทศไทยแม่คนไทยแม่งโคตรจะยากจนน่ะ แม่งโคตรของโคตรจะยากจนน่ะเออรักษาพยาบาลอะไรก็โคตรจะลำบากและแต่กษัตริย์ไทยมาใช้เงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนี่ไงคนเยอรมันเขาถึงไม่ปลื้มไม่ปลื้มกับพฤติกรรมกษัตริย์ไทยแต่ว่าคนเยอรมันไม่ปลื้มแต่ว่าอีอีควายไทยในประเทศไทยอ่ะแม่งโคตรจะปลื้มและแม่งโคตรจะภูมิใจและพอใจเลยค่ะท่านผู้ชมแม่งโคตรจะพอใจโคตรจะทรงพระเจริญเลยอ่ะซึ่งมันทำให้ทำให้คนเยอรมันเนี่ยเขาอึ้งนะบอกโอ้โหยูเออคือยูคือเขามองมองมองคือเขามองมองอีกแบบแต่คนที่ทรงพระเจริญหรือว่า คนที่จงรักภักดีเจ้าอ่ะแม่งหลับหูหลับตาไงนี่ไง เออนี่ไง เออนะฮะอย่างอย่างล่าสุดในเรื่องนี้เหมือนกันที่ป้าขึ้นมาเนี่ยเรื่องนี้ก็เหมือนกัน ก็คือเรื่องของนุ้ยสุทธิดาน่ะ ตอนนี้นุ้ยสุทธิดาน่ะหายไปแล้ว หายชูแวบไปแล้วนะคะ นุ้ยสุทธิดาก็อย่างอย่างที่เราเห็นนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่ก่อนวันเกิดก้อยเอ่อจนนี้จนนี้เลยวันเกิดก้อยจนจะถึงวันตรุษจีนแล้ว เพราะว่าโดยปกติเนี่ย